วันนี้มาอัปเดตลูกพรุนกันหน่อยจ้า พวกนางก็เริ่มจะสุกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่เลยจ้า นี่จ้ะสุกแล้ว สุกแล้วหวานมากเลยจ้ะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวยายเต่าจะชิมให้ดู อือหือ หวานอร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆดู ดกจนกิ่งเขาหักเลยจ้ะ กิ่งนี้หักลงมาเลยจ้ะ เพื่อนๆดู หักเลย ลูกเยอะเกิน จบกันเลยจ้ะเพื่อนๆดู